กราบมาไหว้ท่านก็ให้มาพรุ่งนี้นะให้มาพรุ่งนี้ตั้งแต่ตี 3ขึ้นไป
ครับ
นะตี 3ขึ้นไป ก็จะ
ออกนู้นออกประตูนู้นประตูนู้น
รับแขกพอประมาณนะรับแขกพอประมาณจะกำจัดเวลาเพราะว่า จะให้ โอกาสกับท่านได้พักผ่อน เพราะท่านจาริกวันนี้ถึงจะยากแต่ก็มีมาแล้ว ก็ให้เข้ามาเนาะให้เข้ามากัน ก็เรื่องลูกนะเรื่องลูกก็ มีชนโลกบอกว่าห้าม ญาติโยมทั้งหลายที่หิวนะหิวข้าวหิวน้ำก็เชิญได้ที่ ศีลของไป อานิสงส์ผลบุญมากมายมหาศาลถ้าเราได้รักษาอย่างยิ่งยวดแล้ว อย่างที่เราได้เห็นกันนี่แหละเป็นผลประจักษ์ ไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่ศีลจะให้ผลศีลจะ อันนี้ท่านอยู่พระสงฆ์ก็
ห่างๆกันครับห่างๆกันไม่ต้องเข้าใกล้ครับไม่ต้องเข้าใกล้ <laughs> อันตรายช่วงนี้ ห่างๆกันฮะห่างๆกันหน่อยอย่าใกล้กันมาก <laughs> อย่ายืนชิดกันอันตราย
ที่วัดไม่ได้ออกด้านนอกนะ จะเดินบิณฑบาตรับบาตรเพียงแค่ในบริเวณวัดนี้
มาจากไหนครับ
หนองบัวลำพูครับผม
หนองบัวลำพูขับมากี่คนฮะวันนี้
มา5 คนครับผม
5 คนเดี๋ยวพรุ่งนี้รอรับอยู่พี่
ลานซ้าย
อีกประมาณ 4-5 วัน ถึงหนองบัวลำพูแน่นะครับ
ครับผมไม่จะขึ้นได้ไปทำงานแล้วที่ชลบุรี
อ๋อจะไปชลบุรี
ครับผม
ระวังโควิดนะฮะ
ครับผม
โอเคครับโชคดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับแหมแฟนคลับทั่วไทยนิวนะฮะสุดยอดจริง
โอเคสวัสดีครับ
มาจากไหนกันครับมาจากไหน อ๋อก็มาด้วยกันกับพี่เขา มาตาม ไลฟ์สดทั่วไทยนิวเลย ดูทุกวันเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวเก็บตังค่าดูก่อน20 บาท <laughs> โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับคุณแม่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ น่ารักมากนะฮะครอบครัวนี้มาจากหนองบัวลำพูนะฮะโอ้โห กลับ